วิธีเก็บเต็นท์ครับ เต็นท์หลังคา กางก็ง่าย เก็บมุม อยู่บนหลัง ฟอร์จูนเนอร์ ครับ แล้วก็รูดซิป อันนี้ตัวเมตรยี่สิบ นอนขดๆเอา <laughs> มันตัวใหญ่ นี่เป็นของ แคลรี่บอย ที่เหลือแค่แค่เอาผ้า เต็นท์คลุม จบ อะไรนี่ ลวดเนี่ย อ๋อ เสาเสียบ ค้ำ โอเค นี่เหลือก็เอาไอ้นี่คลุมจบแล้วครับ ฝนร้อยละแปดสิบของเขากระโจม <laughs> หมอกนะเนี่ย นี่คราบหมอก <laughs> นี่ฮะ แล้วคลุม นี่ฮะ คลุม แล้วก็รัดจบ ที่ ที่ไปเจอนั่นคือหลังคาแบบสูงแบบเว่อร์ๆเนี่ย ติด แต่อุโมงค์ใหญ่สบาย
พับเป็นเลขแปดนะครับ
มีคนพับเต็นท์ไม่เป็นครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่คุมก็เป็นอัน โอ้โอ้โอ้ คุมก็เป็นอันว่าจบแน่ มาแล้วลูกจ๋า <laughs> ผลที่หนูอยากได้ นี่ฮะ เรียบร้อย